ยินดีต้อนรับคณะกรรมการจัดเก็บข้อมูล เพื่อประกอบการประเมินผลการปฏิบัติงานของผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาสามชัย เพื่อขอเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ หนึ่ง หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของนางสาวเอ็มออนผลบุภพ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ นายเสกสรรเขียวไกร รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง ประธานกรรมการ ดรพรเพ็ญฤทธิลัน ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา นายสุนทรบุญอรัญ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยยาง ประธานกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาสามชัย ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านหนองช้าง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง บริหารการจัดการศึกษา ภายใต้การบริหารงานของนางสาวเอ็มออนผลบุภพ แบ่งการศึกษาออกเป็นสองระดับได้แก่ ระดับการศึกษาประถมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น แปดสิบห้า คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเอ็ด คน พัฒนาคุณภาพการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ ตามนโยบายพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เน้นให้ผู้เรียนเรียนดีมีความสุข ใช้หลักการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาทุกภาคส่วน จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาการศึกษา นำไปใช้ในการขับเคลื่อนนโยบาย รวมพลังสร้างคนดีมีปัญญา มีความสามารถ มีความสุข พัฒนาครูสู่มืออาชีพ บริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามนโยบายวันคุณสุข สู่โรงเรียนคุณสุข สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง ภายใต้วิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม ก้าวนำสู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานความพอเพียง เคียงคู่ตามวิถีชีวิตผู้ไทย ของโรงเรียนบ้านหนองช้าง ให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ตามมาตรฐานตำแหน่งดังนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ริเริ่มและพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างสร้างสรรค์ ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้ปกครองนักเรียน วางแผนสนับสนุนส่งเสริม พัฒนาและอำนวยความสะดวกให้กับครูและผู้ปกครอง ทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข ตามองค์ประกอบ หก ตัวชี้วัดตามมาตรฐานตำแหน่ง ส่งเสริมให้ครูเข้าร่วมโครงการนิเทศออนไลน์ เพื่อพัฒนาทักษะการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning Model Teacher และ Buddy Teacher ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ด พร้อมทั้งร่วมสะท้อนผลการจัดการเรียนรู้กับคณะกรรมการนิเทศออนไลน์ เพื่อนำผลที่ได้ไปพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ให้สูงขึ้น ตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ขับเคลื่อนการจัดการเรียนการสอน โดยใช้การสื่อสารทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองช้าง โดยใช้ยุทธศาสตร์ สี่ ห้า หก สาม S Startup Model ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ให้สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง วันคุณสุข สู่การปฏิบัติด้วยกระบวนการ พี ดี ซี เอ สาม กระบวนการ ได้แก่ การบริหารจัดการ การจัดการการเรียนรู้ การนิเทศติดตามอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่โรงเรียนกำหนด ผลการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ส่งผลให้สถานศึกษา ผู้บริหาร ครู และนักเรียน มีผลเชิงประจักษ์ดังนี้ รางวัลโรงเรียนต้นแบบการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม Distance Learning Television ดี แอล ที วี ระดับชาติ ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านการอ่านรู้เรื่อง คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดสามสี่ ด้านการออกเสียง คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดหกหก รวมทั้งสองด้านคิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ด เพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ เจ็ดจุดสองแปด ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านคณิตศาสตร์ คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่งสี่ ด้านภาษาไทย เจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ รวมทั้งสองด้านคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหกสี่ เพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ สิบแปดจุดสี่สี่ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิชาคณิตศาสตร์สูงกว่าปีการศึกษาที่ผ่านมา คิดเป็นร้อยละ สองจุดเจ็ดเก้า นางสาววรการนนทมาศ Model Teacher นางสาวจุฑามาศแก่นพุทธ Buddy Teacher นางสาวปิยวรรณกมลสาร ได้รับเกียรติบัตรร่วมกิจกรรมสังเกตการสอน และสะท้อนผลกิจกรรมนิเทศออนไลน์ เพื่อพัฒนาทักษะการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning นักเรียนได้รับรางวัลสี่เหรียญทอง การแข่งขันทักษะทางวิชาการ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ระดับกลุ่มเครือข่าย นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ระดับเขตพื้นที่ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา พัฒนาระบบการบริหารจัดการสถานศึกษา ตามโครงสร้างการบริหารงาน สี่ ฝ่าย ตามองค์ประกอบ สาม ตัวชี้วัด ตามมาตรฐานตำแหน่ง กฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี บริหารกิจการ ส่งเสริม พัฒนาผู้เรียน และจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง คุณสุขโมเดล ด้วย สาม ระบบประกอบด้วย หนึ่ง พัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษา ให้มีคุณภาพทั้งระบบได้แก่ คุณภาพด้านการบริหาร คุณภาพด้านครูและบุคลากร คุณภาพด้านผู้เรียน เพื่อรับรองการประเมินมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา สมศ รอบที่ห้า สอง จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้ครบองค์ประกอบ ห้า ขั้นตอนอย่างต่อเนื่องทุกภาคเรียนดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข วิธีปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice โดยใช้รูปแบบช้างน้อยโมเดล เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดทุกชนิด สาม จัดกิจกรรมส่งเสริม และให้ความรู้เรื่องระบบปลอดภัยในสถานศึกษา เพื่อให้นักเรียนเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ เหตุร้าย เหตุด่วน เหตุฉุกเฉิน จัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการ และการจัดการเรียนรู้ให้เพียงพอ พร้อมใช้งานในการควบคุมการเบิกจ่ายงบประมาณ เพื่อให้เกิดความถูกต้อง รวดเร็ว โปร่งใส ตรวจสอบได้ จากการดำเนินการด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ส่งผลให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ทำงานอย่างสุขกาย สุขใจ สุขทุกที่ทุกเวลา ผู้เรียนทุกคนได้รับการพัฒนาการศึกษาตามหลักสูตรสถานศึกษา และได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างทั่วถึง คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย สถานศึกษา ครู และบุคลากรได้รับรางวัลที่ภาคภูมิใจดังนี้ ผลการปฏิบัติงานด้านการเงินการบัญชีตามเกณฑ์ ผลการประเมินการปฏิบัติงานด้านการเงินการบัญชีของสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้รับเกียรติบัตรรับรองจากหน่วยงานต้นสังกัด ให้เป็นสถานศึกษาที่ดำเนินการบริหารงานด้วยคุณธรรมและความโปร่งใส ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับดี ได้รับคะแนนประเมิน เก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์เก้า รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเพชร ระดับเขตพื้นที่ รางวัลพัฒนาเว็บไซต์ข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษา Data School เค เอส เอ็น วัน ระดับคุณภาพดีเยี่ยม สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนบ้านหนองช้าง บริหารจัดการสถานศึกษา โดยการกำหนดนโยบายกลยุทธ์เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหารงานเชิงคุณภาพ มาใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาผู้เรียน ให้มีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามนโยบาย สาม คุณ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง สู่การปฏิบัติดังนี้ ด้านคุณธรรม ดำเนินการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แปด ประการ โดยวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เจ็ด กิจวัตรความดีสู่วิถีพอเพียง เพื่อสร้างสรรค์คนดีมีปัญญา มีความสามารถ มีความสุขให้กับผู้เรียน ตามนโยบายเรียนดีมีความสุข และวันคุณสุข ด้านคุณภาพผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัลที่ภาคภูมิใจดังนี้ รางวัลเชิดชูเกียรติพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา พสน กระทรวงศึกษาธิการ รางวัลเสมาพิทักษ์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับภาค รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีระดับดีเยี่ยม ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบสอง รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเขตพื้นที่ รางวัลเชิดชูเกียรติครุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับเขตพื้นที่การศึกษาระดับดีมาก รางวัลครูดีศรีสกสคจังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลครูดีศรีสามชัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านคุณภาพผู้เรียน ส่งเสริมด้านระเบียบวินัยในตนเองของเด็กประถมวัย โดยวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้วยเทคนิค Visual Control คุณครูจุฑามาศสิริสุข เพื่อเสริมให้เด็กร่างกายแข็งแรง พัฒนาการสมดุล และนักเรียนมีความสุขกาย สุขใจ สุขทุกที่ทุกเวลา มีความรู้คู่คุณธรรม ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนสูงขึ้น ซึ่งเป็นไปตามจุดมุ่งหมายที่ชุมชนต้องการ ด้านคุณประโยชน์ ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน เป็นแบบอย่างที่ดี มีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง ต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม นักเรียนมีจิตอาสา และมีความสม่ำเสมอประพฤติตนอย่างสร้างสรรค์ มีความเข้มแข็งและเรียนดี มีความสุขในชีวิตประจำวัน ลดความเครียด ทำให้รู้สึกสงบ และมีความพอใจในชีวิต มีความรักสามัคคีและให้ความร่วมมือในชุมชน ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง สามารถจัดการทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพ สี่ ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนบ้านหนองช้าง ริเริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย ด้านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และด้านความปลอดภัยทุกมิติเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน โดยวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้รูปแบบช้างน้อยโมเดล เพื่อให้สถานศึกษาเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ และห่างไกลยาเสพติดและอบายมุขทุกชนิด จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมในท้องถิ่นอย่างยั่งยืน ส่งผลให้สถานศึกษา ครู และบุคลากรได้รับรางวัลเสมาปบสประเภทดีเด่นระดับเงิน ระดับทอง และระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างต่อเนื่องทุกปี ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้าเป็นแบบอย่างที่ดีในการเข้าร่วมการอบรมในการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตามสมรรถนะทางวิชาชีพของผู้บริหารสถานศึกษา นำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาดังนี้ ผ่านการอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผ่านระบบออนไลน์ หลักสูตร Inner Power Teacher จากสพท ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการออนไลน์ ระบบการตลาดออนไลน์ e-market สู่ Learn to Earn ฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ตามนโยบายเรียนดีมีความสุข ผ่านการอบรมขยายผลการสร้างข้อสอบ วัดความฉลาดรู้ ประเภทผู้บริหารและครูกลุ่มสาระอื่นๆ รูปแบบ On Demand เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา ผ่านการพัฒนาหลักสูตรการพัฒนาทักษะ การคิดเชิงนวัตกรรมอย่างสร้างสรรค์ ด้วยปัญญาประดิษฐ์สำหรับผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา จากสถาบันพัฒนาครู คณาจารย์ และบุคลากรทางการศึกษา ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาอย่างเป็นกัลยาณมิตร ข้าพเจ้าจะนำข้อเสนอแนะไปพัฒนาการศึกษาให้ผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่ง มีความสุข ตามศักยภาพของตนเอง สามารถดำรงชีวิตในสังคม เป็นพลเมืองที่ดีของชาติต่อไป